การ fake news หรือ อาจจะอาจจะไม่ใช่ fake ทั้งหมด อาจจะจริงบางส่วนเท็จบางส่วน แล้วก็ได้ถูกแพร่ขยายไปในสื่อสังคมออนไลน์หรือ แล้วมันก็ มันก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะฮะเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางประการเนี่ย ก็ถ้าเผื่อเป็นไปได้ ถ้าพี่ๆได้ได้รับข่าวพวกนั้น และอยากจะทราบความจริงก็ขอให้ถามมาที่หน่วยนะครับ แล้วเราก็จะได้ได้ได้เรียนให้ทราบว่าความจริงมันคืออะไร
ครับอยากอยากอยากรู้อะครับว่าน้ำมันที่ผลิตได้เราที่จุดเนี้ยครับเอาเราเอาไปใช้ในกิจการใดของกองทัพบ้างครับแล้วก็ ที่ที่ถูกโจมตีบ่อยที่ผมเห็นบ่อยอะครับก็คือ เรื่องของบอกว่าอ่าทำไมน้ำมันแพงตรงนี้มีน้ำมันทำไมคนไทยไม่ได้ใช้น้ำมันตรงนี้อะครับ
อันแรกก่อนนะครับ เราเรา แนวความคิดของการตั้งที่เนี่ยแตกต่างจากการดำเนินการของบริษัทเอกชนโดยสิ้นเชิง บริษัทเอกชนเนี่ยเขาจะก่อนที่จะเข้าไปทำการสำรวจผลิตน้ำมันในพื้นที่ไหนเนี่ยก็จะต้องมีวิธีการที่เรียกว่า Project Evaluation หรือไม่ก็เป็นพวก เอาวิธีทางเศรษฐศาสตร์ Economic มารันดู ภายใต้เวลาสัมปทานที่มันแน่ชัดเช่นว่า สิบ ปี สิบ ปีนี้ก็ต้องมีรายรับรายจ่ายประมาณราคาน้ำมันในช่วงเวลาที่จะทำสัมปทานนะครับ แล้วก็ต้นทุนกำไรทั้งหมดเนี่ยการลงทุนที่เรียกว่าเป็นงบลงทุนค่า operating cost ต่างๆ แล้วก็ run economic ภายในห่วงเวลา สิบ ปี เป้าหมายเพื่อให้ได้กำไรสูงสุดนะครับ แล้วก็มีผลตอบแทนปันผลให้กับผู้ถือหุ้นสูงสุด บริษัทเติบโตอย่างดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ แต่ที่นี่ไม่ได้คิดเรื่องแบบนั้นนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยแหล่งน้ำมันเราเป็นแหล่งน้ำมันเล็กๆระดับสามตำบล ที่มีที่มีศักยภาพจำกัดนะครับ เราก็ถ้าจริงๆแล้ว หินทรายที่มีน้ำมันเราเนี่ยเป็นชั้นบางๆ แล้วก็ เป็นแอ่งที่มีขนาดเล็ก มันก็เลยไม่ได้มีผลผลิตมากเหมือนใครที่บอกว่ามันจะเป็นเหมือนตะวันออกกลาง ที่เนี่ยมันเป็นโมเดลเล็กๆ โมเดลหนึ่งที่ส่วนราชการเข้ามาเนี่ยส่วนราชการเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้ เพราะเราไม่สามารถจะจ่ายเงินเดือนให้เหมือนกับวิศวกรปิโตรเลียมตามบริษัทน้ำมันอะไรได้ ซี อี โอ อย่างผมอย่างน้อยต้องเดือนละเป็นล้านเนี่ย ผมว่ากระทรวงกลาโหมจ่ายเงินเดือนผมไม่ได้แบบนั้น ก็จ่ายแบบปกติเหมือนทหารทั่วไป ลูกจ้างพนักงานก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็อยู่บนพื้นฐานของของของระบบราชการ การจะซื้อจ้างทุกอย่าง อยากจะให้ให้เปรียบเทียบสเกลว่าที่เนี่ยเหมือนหนองน้ำท้ายหมู่บ้านเล็กๆ แล้วก็มีปลาอยู่จำกัด มันก็ออกลูกออกหลานอะไรให้ให้เราได้ทอดแหตก ปลาได้ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไร แล้วลองดูระดับแหล่งน้ำระดับจังหวัดอย่างกวานพะเยาดูครับว่ามันจะเป็นไง หรืออ่าวไทย หรือหรือมหาสมุทรแปซิฟิก นะครับ ระดับแหล่งน้ำมันของพวกโอเปกพวกอะไรเนี่ยเป็นระดับ ระดับใหญ่ขนาดอ่าวไทยอ่าวเม็กซิโก แต่ว่าแหล่งน้ำมันที่เนี่ยเหมือนขนาดจริงๆเรามีพื้นที่ เก้าร้อย ตารางกิโลเมตรจริงนะครับ แต่ว่าแหล่งน้ำมันมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจายไปในลุ่มแอ่งที่เราเรียกว่าแอ่งฝางเนี่ย แต่ละแหล่งอาจจะมีมีขนาดตั้งแต่ประมาณ หนึ่งสนามฟุตบอล ไปจนถึงหนึ่งโรงเรียน ประมาณหนึ่งโรงเรียนนะฮะท่านคงคงนึกภาพออก ในขณะที่แหล่งบางแหล่งอาจจะเหมือนกวานพะเยา นะในแหล่งสิริกิติ์เองจะมีตอนเหนือตอนกลางซ้ายขวาตะวันออก แต่ละที่มันก็มีโครงสร้างใหญ่ เทียบเท่าประมาณกวานพะเยาได้ แล้วถ้าเป็นแหล่งในอ่าวไทยมันก็จะใหญ่กว่านั้นนะอ่าวไทยใหญ่โอเคมันมีโครงสร้างเล็กๆ ที่เรียกว่าแหล่งบงกชแหล่งเอราวัณแหล่งอะไรแหล่งพวกนั้นใหญ่เท่าพื้นที่จังหวัด นะครับเพราะเอาแค่นี้พอแล้วไม่ต้องไปคุยถึงคาบสมุทรอาระเบียว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน นอกจากความใหญ่ของพื้นที่แล้วยังมีความหนาของหินทรายที่เก็บปิโตรเลียมนะครับ ของเรามีระดับตั้งแต่สามฟุตสิบฟุต ถ้าเป็นเมตรก็ประมาณ ประมาณสามเมตร นะถึงสูงสุดไม่เกินสิบห้าเมตร ในขณะที่ของเขาความหนาของชั้นหินทรายสามร้อยเมตร มันมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ แล้วก็อัตราการผลิตที่มันไหลมันก็ไหลน้อย วันหนึ่งเราผลิตหกร้อยบาร์เรล หกร้อยบาร์เรลจำไว้นะหกร้อยบาร์เรลหนึ่งบาร์เรลประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าลิตร นะครับ แล้วหกร้อยบาร์เรลนี่คืออะไร พอเรากลั่นออกมาเป็นดีเซล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในเกณฑ์สอง สองหมื่นเก้า สามหมื่นลิตรต่อวัน นั่นคือที่เราทำได้นะ สามหมื่นลิตรจะไปช่วยอะไรประเทศชาติได้ ประเทศไทยใช้น้ำมันวันละล้านบาร์เรลนะครับ ผลิตในประเทศได้ เจ็ดหมื่น โอเคเราผลิตหกร้อย เหมือนประมาณสัก หนึ่งในเท่าไหร่ ประมาณจุดสองกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอ พอ พอเอา consumption ของประเทศเราวันละหนึ่งล้านบาร์เรลเนี่ยมาเนี่ย ผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าเราผลิตมาเจ็ดสิบปีนะ เป็นน้ำมันสิบหกล้านบาร์เรล ให้ประเทศไทยใช้ฟรีๆได้สิบหกวัน จากเจ็ดสิบปีที่เราผลิตมา แล้วนั่นคือไม่ต้องมีต้นทุน ไม่ต้องมีการจ้างงาน ไม่ต้องมี บุคลากรเครื่องมือแรงสิ้นเลย เอาน้ำมันทั้งหมดให้ประเทศไทยใช้ ใช้ได้สิบหกวัน แล้วทุกท่านคิดว่ามันจะช่วยอะไร จะเอาแมงหวี่ไปช่วยปลาวาฬได้ไหมครับ ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เป็นความจริงที่ที่มันเป็นมาอย่างนี้ แต่บางคนก็บอกว่า อุ้ยมันเหมือนโอเปก มันมีน้ำมันเยอะ แต่ความเป็นจริงก็คือเรามีแค่เท่าที่เรามีนะครับ เรามีวันละหกร้อยบาร์เรล แล้วก็โรงกลั่นเราอาจจะจำกัดหน่อยว่า สมัยก่อนเอาแค่นั้นมันได้ดีเซลพอละ เราก็ไม่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งมันต้องใช้ทุนสูงที่จะทำให้มันเกิดดีเซลมากขึ้น ส่วนใหญ่มันก็เลยเป็นน้ำมันเตา แล้ว แล้วถามว่าเราจะทำไง เราก็เลยต้องดำรงสภาพเพราะอะไร เรา สามหมื่นลิตรเนี่ยมี มีคุณค่าต่อกองทัพมาก ถ้ามันเกิดสงครามนะครับ ถ้าเกิดสงครามเนี่ย เรือบรรทุกน้ำมันเข้าอ่าวไทยไม่ได้ โรงกลั่นน้ำมัน ก็ไม่มีน้ำมันจะกลั่น แล้วโอเคตามพรบ น้ำมันเนี่ยไม่ทราบว่าทางบริษัทน้ำมันเขาได้สำรองสงครามตามกฎหมายมากน้อยแค่ไหน แต่แน่ๆเนี่ยเรามีน้ำมันให้กับกองทัพหรือกระทรวงกลาโหมได้วันละ สามหมื่นลิตรก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเราเราปรับปรุงโรงกลั่นเราก็อาจจะทำน้ำมันอากาศยานได้เราอาจจะทำน้ำมันเบนซินได้นั่นเป็นเรื่องอนาคตแต่ทุกวันนี้เราก็อยู่ได้เพราะไม่ได้ใช้เงินรัฐบาลเลยนะตั้งต้นด้วยเงินหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐจากบริษัทน้ำมัน ที่เขา ไม่ทำตามสัญญาสัมปทานแล้วก็เลยเอาเงินมาปรับตามสัญญาหรือประมาณว่าค่าปรับแต่สรุปแล้ว ยกให้กับรัฐบาลรัฐบาลก็ให้มาเป็นทุนเริ่มดำเนินการที่นี่หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐสมัยก่อนก็อาจจะสักเท่าไหร่ ยี่สิบกว่าล้านสามสิบกว่าล้านบาทอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เติบโตมาเรื่อยมา เราไม่ได้คิดแบบที่ผมบอกว่าสิบปี run economic กำไรสูงสุดเราคิดแต่ว่า keep cost low เพราะว่าอะไรต้อง cost low เพราะว่าเงินเรามีจำกัด แล้วเราก็เลยไม่ได้นำไปสู่เป้าหมายการทำเงินสูงสุด cash flow model หรืออะไรเราเราไม่ได้ต้องการ present value แบบเราเอาไปทำกำไรต่อที่อื่นเราต้องการจะอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่มันนานได้ เหมือน reserve ให้กับประเทศหรือกองทัพให้นานที่สุดเพราะฉะนั้นตำรา economic ที่เราไปเรียน petroleum economic อาจจะต้องฉีกทิ้งหรือหรือเอามาใช้ได้แค่แค่บทสองบทแรก แล้วที่เหลือเราเราต้องอยู่แบบของเราผมว่ามันมีที่เดียวในโลกที่ ที่เราทำธุรกิจน้ำมันแบบนี้ได้ครบวงจรนะปกติคนสำรวจก็สำรวจเลยแล้วขายน้ำมันดิบเขาจะไม่มีใครที่จะเอาน้ำมันดิบมากลั่นเหมือนเราทำไมต้องกลั่นเพราะเราต้องการดีเซล มันก็ขาดองค์ประกอบไหนไม่ได้แต่ถ้าได้น้ำมันมาแล้วแล้วทำไงให้อยู่ได้ก็ต้องขายไปเอาเงินหมุนกลับมาใช่ไหมเพราะอยู่เป็นน้ำมันมันก็อยู่ไม่ได้เพราะว่ามันมีการระเหยมันมีสุดท้ายมันก็แข็งตัวเหลือแต่แข็งแข็งเหมือนกับที่วิ่งขัดรองเท้า น้ำมันดิบก็จะเป็นอย่างนั้นไปมันมันก็ต้องวนเวียนระบบให้มันอยู่ได้อย่างนี้นะครับทำมากกว่านี้มันก็อาจจะไม่ได้ทำน้อยกว่านี้ก็อยู่ไม่ได้อีกผมว่ามันเป็นความ balance ว่าถ้าทุกท่านเอาสิบหกล้านบาร์เรลมาหารเจ็ด หกสิบ หกสิบแปดหรือหกสิบเก้าปีก็ได้สามร้อยหกสิบห้าวัน มันจะออกมาประมาณหกร้อยบาร์เรลต่อวัน เป็นตัวเลขอัศจรรย์มากเลยก็ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรากำลังทำกันอยู่ทุกวันนี้มันโดยเฉลี่ยมันก็หกร้อยบาร์เรลต่อวัน แล้วเราก็ทำหกร้อยบาร์เรลต่อวันทำไงให้อยู่ให้นาน เราไม่เหมือนลานกระบือที่เขาอยากจะให้มันเป็นสามหมื่นบาร์เรลต่อวัน สร้างโรงสร้างอะไรนะครับ แล้วน้ำมันไปไหนผมเรียนแล้วว่าจำเป็นต้องขายเพื่อจะ เรามีพนักงานนะครับเรามีลูกจ้างที่ต้องเลี้ยงดูแล้วองค์ความรู้ที่อยู่กับสมองของเขาเยอะแยะเนี่ย วันไหนไม่รู้อาจจะต้องใช้เพื่อประโยชน์ของชาติเช่นว่าอาจจะต้องไปอยู่ตามโรงกลั่นน้ำมันอาจจะต้องไปอยู่ตามกลไกไหนในภาวะสงครามก็ได้ ใช่ไหมวิศวกรเราก็ต้องมีไว้ แล้วก็ใช้ในเงินพวกนี้จะถูกใช้ในการพัฒนาคน นะครับนอกจากเลี้ยงดูจ่ายเป็นเงินเดือนซึ่งระดับราชการแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มากมายแค่พออยู่ได้ แล้วก็ต้องใช้ส่งคนไปเรียน ใช้จ้างคนใหม่ที่จะเข้ามานะครับแล้วก็เป็น สืบต่อกันเป็นรุ่นต่อรุ่น เรื่องคนเรื่องวัสดุอุปกรณ์ก็ต้องให้พร้อมใช้งานนะครับเรามีเครื่องเจาะน้ำมันเรามีโรงกลั่นเรามีให้มันทำงานได้ให้มันต่อเนื่อง ส่วนเวลาสงครามแล้วถ้าถ้ามันจะมีปัญหาเหมือนอย่างโดนขีปนาวุธอันนั้นเราก็เป็นเรื่องที่คุมไม่ได้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยเรามีระบบนี้อยู่ เอ่ การขายก็จะมีปัญหานิดนึงน้ำมันเรามีกำมะถันมันจะไปใช้ตามมาตรฐานกรมธุรกิจพลังงานยูโรไฟว์ไม่ได้ก็คิดอยู่ว่าจะปรับปรุงลงปรุงปรับปรุงโรงกลั่นให้มันกลั่นได้แล้วก็ใช้เงินส่วนหนึ่งกำลังปรึกษาท่านรัฐมนตรีพลังงานทางผ่านทางผู้บัญชานะครับถ้าได้เงินมาสักสามร้อยล้านบาทเราก็สามารถจะปรับปรุงให้ให้เป็นยูโรไฟว์ได้ ก็อย่างนี้ครับตอนนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งจะจะมีระบบเขาเรียกว่า cracking ทำให้มันเป็นน้ำมันเบามากขึ้นเราก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วก็มีเงิน ปรับปรุงเทคโนโลยีอะไร บางอย่างมันเทียบเท่าบริษัทน้ำมันนะครับเรียนมา professor คนเดียวกันตำราคนเดียวกันหลักการพื้นฐานเดียวกันแต่ว่าแหล่งน้ำมันเรามันไม่เหมือนเขาเราก็ต้องทำได้แค่นี้ บางอย่างเทคโนโลยีที่มันแพงเกิน ยังไม่จำเป็นต้องทำก็ทำเท่าที่เราเรารับไหวแล้วมันก็เลยอยู่มาถึงวันนี้ได้ใช่ไหมแบบเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ถ้ายังเป็นอย่างนี้ก็ยังอยู่ไปได้เรื่อยๆแต่แต่ว่าน้ำมันเป็นทรัพยากรที่มีวันหมดมันต้องหมดแน่นอนไม่มีแหล่งน้ำมันไหนที่ไหลเรื่อยๆเพราะอะไรครับ มันใช้เวลาหลายล้านปีเป็นยี่สิบล้านปีร้อยล้านปี กว่าจะสร้างน้ำมันแล้วมนุษย์ใช้เวลาแค่ร้อยปีเท่านั้นเองในการใช้มันไปเกินครึ่งแล้ว ใช่ไหมวันหนึ่งมันต้องหมดที่นี่วันหนึ่งก็ต้องหมดแต่เราจะอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่มันจะนานได้ นี่คือสิ่งที่อยากจะเรียนให้พี่ๆทราบครับ
พี่ครับ